ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหมวยที่ช่องของ Mhuaywingko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมวยมาในช่วง reaction กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ คือวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือฤกษ์งามยามดีที่ละลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ได้ปล่อย เอ็ม วี โซโล่เดี่ยวเป็น เอ็ม วี ละลิสานะคะ คือแบบ คือหมวยดูแล้วคือแบบโอ้ยแกมันปังทุกฉากเลยอะ นั่นแหละคือแบบ เราเฝ้ารอโซโล่ของลิซ่ามานานมากแล้วจะปูว่าจะปังขนาดไหนนะคะ กับสมคำร่ำลือที่เราได้รอแบบ เอ็ม วี โซโล่เดี่ยวของลิซ่ามายาวนานขนาดนี้นะ ถ้ายังไงนะคะ เราไปดู reaction เอ็ม วี นี้กับหมวยกันเลยดีกว่านะคะเพื่อน
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나.
อุ้ยช็อตเนี้ยคือแบบเสื้อสวยมาก
새 하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. Hey! What's my name? What's my name? Hey! What's my name? What's my name? 머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn, burn, burn.
ช็อตนี้คือสวยมากแบบว่าแสงสีทุกอย่างคือสวยมากให้กลิ่นอายแบบมีความ street นิด
끝은 없 는 갈 증을 해 소할 샴페인
นึง
Sip sip 나를 들이켜.
สวย
그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
อืมลุคนี้คือดีงามอยากครบเลย
세 상 에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la listen love me la listen love me Call me la listen love me la listen love me Oh 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say la listen love me la listen love me Call me la listen love me la listen love me Oh 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
สวย
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
อุ้ยฉาก นี้เท่แบบลิซ่าดูเท่ มากแก
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming, coming for my man, gotta catch a case, gonna bring my hand.
โอ้ แม่ คือปังมาก
Bam, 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 hit after hit, the rocks on my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세 상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
ครูฉากนี้สวยมาก เลิศแบบเลิศมากแม่
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. 누구와도 비교 못해. 그래봤자 you can still love me. You need some L A L I S 지금 너의 두 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억해. Love you some L A L I S A. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보 여줘도
แก ฉากนี้คือสวยมากแม่ต้องคบ
태국에서 한국 거쳐 여 기까지
ชฎาราคาขึ้นแน่ๆเลยอ่ะ
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
คือมีความเป็นไทยมาก
lalisa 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 하늘 위 당당해. lalisa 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 저들은 날 원해. lalisa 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 catch me if you can. lalisa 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 lalisa. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
จบแล้วค่ะ คือแบบ เอ็ม วี สวยงามแบบว่าปังปุริเย่มากแบบคือ costume stylist ทุกอย่างคือแบบมันปังมากเดี๋ยวหมวยจะสรุป reaction lalisa MV ของ lisa blackpink ให้ฟังคือแบบ เอ็ม วี เนี่ยคือแบบมันสุดจริงๆเว้ยทุกคนแบบ costume stylist อะคือหมวยยกให้เลยว่าแบบมันแบบมันปังมากคือแบบว่ามันไม่มีการแบบว่าทุกฉากคือแบบมันแบบมันลงตัวมากเลยตั้งแต่ฉากเปิดขึ้นมาเนาะก็จะเห็นแบบว่าเป็นลิซ่าแบบว่าเดินเป็นชุดกระโปรงดำๆนะแล้วก็มาแต่หมวยจะชอบช่วงฉากที่เป็น street ที่แบบว่าเป็นให้กลิ่นอายแบบว่าเป็นตอก street street แล้วแบบพอมันลงตัวกับจังหวะทุกคนก็แบบแบบทุกอย่างมันลงตัวมาก เอ็ม วี นี้ก็แบบรู้สึกว่าแบบมันปังมากๆแล้วแบบว่ายิ่งตัดมาฉากลิซ่าใส่สูทเอยขับรถเอยอะไรเอยคือแบบทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็แบบเพลงมันก็จะร้องลาลิซิมันก็จะทำทำได้แต่หมวยแบบหมวยไม่รู้จะร้องยังไงนะคะแต่เพลงมันจำง่ายมันแบบว่ามันเพลงมันจำง่ายนะคะแล้วก็แบบสามารถทำได้เลยอะแบบว่ามันแบบว่าวนๆกันนะส่วนแต่หมวยชอบ เอ็ม วี อันนี้มากเพราะรู้สึกว่า เอ็ม วี อะละเอียดทุกช็อตมากแต่ส่วนตัวชอบสุดๆน่าจะเป็นช็อตที่เป็นชฎาแบบโปรยทองแบบวิแกคือมันเลิศมากอะแบบว่าลิซ่าไม่แบบคือแบบเรารู้เลยว่าว่าลิซ่าไม่เคยทิ้งความเป็นไทยอะคือแบบแบบลิซ่าแบบว่าพูดแบบสื่อออกมาแบบเป็นความเป็นไทยชฎาคืออันเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นลุคที่เซอร์ไพรส์มากๆแล้วเป็นลุคที่อะไรที่แบบลงตัวใน เอ็ม วี เนี้ยแล้วแบบคือหมวยคิดเลยว่าแบบว่าถ้าจบ เอ็ม วี นะทุกคนต้องแห่กันไปสำเพ็งทุกทุกคนต้องตามหาชฎาแล้วชฎามันจะเป็นของหายากเว้ยแล้วมันจะแบบคือมันลงตัวอะแล้วแบบว่าคือถ้าถามส่วนตัวหมวยหมวยชอบลุคชฎามากๆลองลงมาน่าจะเป็นลุคที่แบบว่าผมตรงใส่หมวกนะคะแล้วก็มี hairpiece ตรงเนี้ยสีเทาคือหมวยอะอยากจะทำเลยทุกคนแบบมันดูแบบเป็นแฟชั่นแบบที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ตามมาด้วย ลุคสุดท้ายเลยนะ ก่อนแบบ เอ็ม วี ปิดคือเป็นหน้าม้านะคะ ผมตรงยาว อันนี้คือแบบลิซ่าเด่นมากสวยมากคือ เอ็ม วี นะหมวยคิดว่า costume กับสไตลิสต์นะคะ แบบว่า ได้ทำการบ้านมาดีมากๆเลยเพราะว่าแบบ เอ็ม วี ฉากทุกอย่างของลิซ่าใน เอ็ม วี เนี่ยคือแบบทุกอย่างมันลงตัวมากนะ คือแทบไม่มีที่ติเลยแต่ว่าสำหรับหมวยหมวยแค่รู้สึกว่านิดเดียวเองนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแค่รู้สึกว่าเพลงอ่ะมันดูเบาไปนิดนึง ถ้าเทียบกับ costume และฉากแล้วก็เอฟเฟกต์แสงสีเสียงมันก็เลยแบบดูแบบเป็นเพลงฮัมช้าๆแบบว่าแบบนั่นมันน่าจะขึ้นแบบอีกนิดอีกนิดนึงถ้ามันขึ้นไปอีกข้างบนอีกนิดอะทุกอย่างจะ perfect กว่านี้นะคะแต่คืออันเนี้ยก็รู้สึกแล้วว่าแบบลิซ่าทำ เอ็ม วี แบบได้เก็บรายละเอียดดีมากแล้วคือทุกท่อนที่แพรที่ทุกท่อนของลิซ่าที่แบบว่าหมวยลองแปลแปลตอนฟังนะคะ คือแบบลิซ่าสื่อออกมาได้ถึงอารมณ์แบบดีมากๆเลยอะ คือหมวยเหมือนเคยดูว่าลิซ่าบอกว่าอันนี้คือ เอ็ม วี ของลิซ่านะคะลิซ่าจะพยายามใส่ตัวตนจริงๆ หรือว่าใส่ทุกอย่างที่เป็นลิซ่าลงไปใน เอ็ม วี แล้วแบบลิซ่าถ่ายทอดมันออกมาได้ดีมากๆเลยอันนี้หมวยประทับใจมากๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือการจบ reaction ของ เอ็ม วี lalisa ของลิซ่าแบล็คพิงนะคะ คือเพื่อนๆชอบกันไหมอ่ะ คือสำหรับหมวยหมวยชอบ เอ็ม วี นี้มาก แล้วก็ประทับใจซีนที่เป็น ออกความเป็นไทยมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าเป็นฉากปราสาทอิฐแล้วก็เป็นทางชฎาคือฉากเนี้ยหมวยให้สิบเต็มสิบเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับหมวยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า บ๊ายบาย